สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ปิ่นน้องTL
สบายดี มื้อนี้แม่ปิ่นกับน้องTLจะพาไปทัวร์บ้าน
แม่นิด
บ่แม่น บ้านของเจ้แก้วตาเนาะเดี๋ยวพาพี่น้องไปมื้อใดก็เห็นแต่ปิดหน้าปิดตา พาไปหาหน่อไม้เดี๋ยวน้องปิ่นสิพาไปบุกบ้านของเจ้แก้วตาว่ามีอิหยังแน่เนาะบ้านเพิ่น เพิ่นเป็นคนมั่นเป็นคนดุเด้
แม่
เจ้แก้วตานะเพิ่นบ่อยู่บ่เซามื้อวานมื้อก่อนนะ เอาหมากเซอรี่มาฝากน้องปิ่น เอาหมากเซอรี่มาฝากน้องปิ่นเพิ่นไปซิดเบ็ดต่อ เพิ่นไปซิดเบ็ดผู้เดียวเพิ่น อิหยัง
และก็มีฮาริฮูปพร้อม
มา เพิ่นไปซิดเบ็ดเนาะเพิ่นก็เอามาฝากมื้อนี้เพิ่นส่งข้อความมา เพิ่นคอมเมนต์มาใน Facebook เพิ่นว่า มาเอาหมากเซอรี่เด้อปิ่นว่าซั่น ก็เลยพากันอาบน้ำว่าสิออกไปเล่นนำเพิ่นเนาะ ไปเราไปกันเลยเนาะ
และกับลุงเบิ่งนี่
อิหยัง
ดอกไม้
บ่ ไปเดี๋ยวเราไป
ดอกไม้
บ้านเจ๊แก้วตามื้อนี้ ต้นมะฮุ่งเขาก็ดกดกตอนนั้นข้างหลัง
นี่ดอกใหญ่แท้
ดกขนาดเลยมะฮุ่งบ่อึดตำ ไป
น่าจะว่าอยู่
น่าจะบ่อยู่ย่างเข้าไปเบิ่งเด้อ ตอนนี้เราก็มาฮอด หน้าเฮือนเจ๊แก้วตาแล้วเนาะจริงๆบ่แม่นเทิงเฮือนนั่นล่ะเทิงเป็นเฮือนแล้วก็เทิงเป็นร้านเนาะเป็นร้านอาหารแก้วตาคาราโอเกะ
เป็นร้านกินข้าว
บ่
ถ้าจำได้
ตอนช่วงโควิดยังบ่มาเพิ่นก็มี ลูกน้องหลายอยู่เนาะ มักเมาพี่น้อง
มันเน่าเหรอ
เห็นแนวกินแล้วมาบุกแนวกิน
ขอชิมหน่อย
ที่ร้านเจ๊แก้วตามื้อนี้
ชิมหน่อยบ่
ซิมได้ ซิมเบิ่งเด้อ <laughs> โอ้ยบรรยากาศดีแฮงพุ่นน่ะ
ส้ม
ร่มรื่นขนาดเลย ต้นมักเมาเนาะ ต้นใหญ่แล้ว
กระแสบพร้อม
ร่มรื่นดีขนาดเลยมันมีต้นไม้ ต้นไม้เพิ่นหลาย ดูดิอะไรเนี่ย มาเบิ่งดู โอ้ยเพิ่นมักลำไยเพิ่น สงสัยสิดกแฮง ดกดกแฮงอยู่นะ จนล่ม จนต้นมันล่มเนาะ บรรยากาศนี่สุดยอดเลยแนมไปทางใด บรรยากาศดีแฮง เบิ่งดูเพิ่นอยู่บ่น้อ ป้ามันกล้วยอีหยังอันนี้ เขาเจ้าเอิ้นกล้วยอีหยังนี่พี่น้อง หน่วยน้อยๆไหมพุ่นน่ะเครือบักยาว ลำไยเพิ่นโอ้มีหลายต้นอยู่ตอนนี้ สงสัยสิเก็บไปแล้วนี่ เพิ่นเก็บไปฝากอยู่มื้อนั้น อย่า ยันมา มีใครอยู่ไหมเนาะเอิ้นเบิ่งดู
มีใครอยู่ไหมคะ
อ้าวทำอะไร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ย
เฮ็ดหยังนี่
กำลังหยิบถุงผ้า
ยิบถุงไทย
มาจู่โจมเลย
โอ้คือสวยเด้อเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อัน โอ้ยน้องปิ่นเพิ่นมาเยี่ยมยามทามข่าวหอดเฮือนเนาะค่ะมากับบุกมาเลยเลยค่ะเดี๋ยวบ่นับบ่เตือนเลย
แม่น บุกมาเลย
กำลังหยิบถุงผ้าค่ะ
กำลังยิบถุงพายนี่พี่น้องฮู้บ่นี่ยิบถุงเฮ็ดหยังนี่
กำลังหยิบถุงไปหาหน่อไม้ค่ะ
นั่น
คู่มือเขาตะโคกตะปามื้อนี้ฝนตกรถไปไสก็บ่ได้
แม่น มื้อนี้ไปไสบ่ได้ฝนตก
มื้อนี้ก็เตรียมอุปกรณ์เขาป่าคือเก่าล่ะพี่น้อง
เฮ็ดถุง นี่แหละน้องปิ่นก็เลยว่าเพิ่นบ่อยู่ซื่อๆเห็นบ่นี่
น้องTLก็มาด้วย
มื้อวานมื้อก่อนนี่ก็เอามักเซอรี่ไปฝากแล้วก็ไปซิดเบ็ด <laughs> ได้บ่
มื้อนี้ก็ไปหาหน่อไม้มาแล้วแล้วก็ไปหาหน่อไม้ฝนตกก็มานี่
บ่ โอ้
น้องTLมาไม่บอกก่อนล่วงหน้าเลยนะนี่นะ
นี่ละเนาะ พี่น้องถามมาว่า เจ๊แก้วตาเพิ่นอยู่จั่งใดเพิ่นอยู่ผู้เดียวบ่เพิ่นอยู่จั่งใดว่าซั่น
ก็บ่อยู่ผู้เดียวแล้วค่ะก็อยู่เป็นครอบเป็นครัวนี่ล่ะแต่ว่าก็แยกย้ายกันไปหาเงินหาทอง
พาไปเบิ่งแหน่ ตะกี้เพิ่นก็มีลูกสาวหลายแต่เนาะมีแต่ผู้งามๆ
เป็นคาราโอเกะค่ะเป็นคาราโอเกะบัดนี้มันก็ปิดไปตามสิ่งแวดล้อมนั่นล่ะค่ะ ปิดไปตามสิ่งแวดล้อมนั่นล่ะ
ย้อนโควิดเนาะ
ก็เลยอยู่ซื่อๆเขาแต่ป่าโคกนี่แหละพาน้องปิ้นนี่แหละไป
โควิดมาก็เลยได้ปิด
บ่มีหมู่ก็พากันไปค่ะมื้อนี้บ่ได้ไปแล้วมื้อนี้
<laughs> เพิ่นไปหาเห็ดเป็นตาสะอ่อนเลย ซุ่มเห็ดซัมมะปิเนาะ เห็ดดินเห็ดหยัง
หาเฮ็ดแหน่หาหน่อไม้แหน่ อันแต่ละคลิปมีแต่เขาโคกเขาป่าคนไม่กินนู่นแหน่
<laughs>
หาหน่อไม้แหน่เก็บเห็ดแหน่
ก็เห็นแต่ปิดหน้าปิดตานี่ล่ะ
มื้อนี้รถอยู่บ้านค่ะมื้อนี้อยู่บ้าน
เพิ่นสวยเด้อนี่ขนาดเพิ่นตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
อย่ามาไกลแล้วค่ะยังอายผมงอก
<laughs> บ่เป็นหยังกันนั้นไฮไลท์ <laughs> มันเป็นไฮไลท์
ไอ้ผมงอกเนาะวันนี้นั่น
เพิ่นยังสวยๆอยู่เลยเนาะ
ค่ะกันโยนเสียแล้วค่ะ
ไปแต่หาแต่แนวกินอยู่ป่าอยู่ดงปิดหน้าปิดตานี่ล่ะเพิ่นบ่ปิดหน้าปิดตาก็เพิ่นสวยเด้อนี่
มาผันมาช่วงผลหมากรากไม้เบิดเนาะค่ะเนาะน้องปิ่นเพิ่นมาทายซาโพดว่าหันทั้งลำไยทั้งเชอรี่ทั้งอิหยังละบักตองบักแตงมีเบิด
อ๋อ ป้าเพิ่นน่ะ
บักมี่กะเบิด
จ้า
ลำไยอ่ะ
ลำไยลอย
ไปเล่นกับพี่เขาลูกไปเล่นกับพี่เขามาแล้ว
เพิ่นบ่อึดแนวอยากแนวกินปะเดี๋ยวเราไปย่างเลาะ
ป้าไปย่างเนาะเรียนไปข้าวสะโอ้ยมื้อนี้
พุ่นน่ะต้นมักตองก็อยู่ทางหลัง
มาจู่โจมฮอดร้านเลยค่ะเด้อน้องปิ่นมื้อนี้
<laughs> มีต้นมักมี่ต้นมะม่วงต้นลำไย
โอ้ รถง่ายเขามาบ่ได้
ไอ้ปิดประตู
มันกะ นี่ไงเชอรี่ใกล้จะหมดแล้ว
นี่เซรี่ ใกล้สิเบิดแล้ว มื้อนั้นเอาไปจิ้มกับอัน
เล่น นกก็มากินล้นเต็มวัดเลย
พริกเกลือนะแซ่บแซ่บ นะ
เอาให้กินแน่
ลูกแดง
มาตอนที่สุกเต็มต้นอันนี้คือเบิด
แม่
ๆจ้า
แล้วค่ะ
เอาให้กินแน่อยากกิน
น้องพีแอลนี่มาดูดอกบัวนี่สวยนี่สวยๆเลยนี่
โอเคโอเค เห็นบ่ เห็ดปวกออกไหมอยู่บ้านนะ
ออกมันถ้าหมดหน้ามันแล้วออกดิ
อยู่บ้านออกอีกแล้ว
ตรงนี้
เอาบ่
ได้บักหลายนี่
อืม
ที่แรกก็มาฟูบ่ได้เชื่อมันนั่งเหลืออยู่
บ่ ใช่ปะ
ได้ตอนใดเฮ็ด
ไออยู่บ้านนะเห็ดปวกออกหลายหลายดอกพอดีงามไหม
ตอนนี้บ่
แม่น
เอาเหรอออกอีกแล้วบ่น้องพีแอลมาดูไก่แล้ว
ออกอีกแล้ว โอ้มีฮอตไก่ไข่พุ่นนะพี่น้อง
อยู่จังสี่ล่ะค่ะอยากเก็บตาผ้าเพิ่นค่ะ
นี่ เบิ้งรถนี่
โยสี่ละ
หลักฐานเพิ่นไปมาเด้อนี่ คือเปลือกหน่อไม้
น้ำ มาบ่หมดหลักฐาน
เพิ่นไปหาหน่อไม้มา เพิ่นก็อยู่จังซี่แหละเนาะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
โยสี่ละค่ะโยสี่ละ
ป๊าดกบเพิ่นแหม
มีกบกับปลาเลี้ยงผสมกันเลย
กบกับปลาเลี้ยงผสมผสานกัน
แต่ว่ากบแม่ตายแล้ว
ว้าของยายไม่
เพราะเขาฉีดยาฆ่าหญ้า
ของยายไม่ตายที่ของยายหนูว้ายจับขี้ไก่
เขาเจ้าอั่นฉีดยาฆ่าหญ้า
อ๋อเหรอ
ลมมันมานะมันตายบัดนี้ ก็เลยไปปล่อยลงสระให้เบิดเลย
เฮ้ยอยากจับลูกเจี๊ยบหน่อย
ลูกเจี๊ยบจับไม่ได้ลูกมันจะในคอกดูสิละค่ะนี่เลี้ยงไก่
นี่ อันนี้ค่ะไก่ไข่เนาะกับไก่บ่ไข่
เลี้ยงไก่ไข่ เนี่ยอันนี้ไก่ไข่
อ๋อนี่
ก็ยกสิละค่ะ
ไก่ไข่นี่
อันนี้ไก่ไม่ไข่อันนี้ไก่ไม่ไข่จะอยู่ตรงนี้ จะตัวที่สวยนะคะเด้อ
ดูนะ ประตูเพิ่นก็เฮ็ดเอาเองนะนี่คิดว่า
ก็ทำเอาเองที่ลงคลิปไปคลิปก่อน
นั่น <laughs> ว่าแล้ว
แค่นั้นเองครับ
ต้องเฮ็ดเอาเองนี่
กำลังไง
นี่เนาะไก่
แต่ก็ทำเอาเองหมดเลยเฮ็ดไปเฮ็ดไป
มีแต่ปุ๋ยดีเด้นี่ขี้ไก่นี่ ปุ๋ยสั้นดีเลยนี่ เพิ่นอยู่จังซี่แหละเนาะ
ดูสินะคะเป็นลอกกันลอกได้ประกอบไก่บ่ได้ค้างร่วมด้วยค่ะครั้งแค่
<laughs>
ครั้งเดียวหมด
เอาขี้มันเฮาก็ไปใส่ต้นไม้ เป็นปุ๋ยสั้นดีเลย
โอ้ยไม่มีอะไรให้แล้วเหลือแต่ขนุนอีก
ไก่
2-3 ลูก ลายอยู่จะเอาไปให้ไผ่ให้ไผ่อันบักนี่เหลืออยู่2 หน่วยค่ะ
บ่มีหยังมาฝากเลย มักหุ่งไหม ว่าสิปิดมาฝากอยู่
โอ้ยเขาขี้ข้านตำเขาไม่จะไปซื้อเอา
บ่ ตำกินจังแซ่บ
เนี่ย เหลืออยู่2 ลูกนี่ว่าจะไปให้ไผ่ไผ่อยู่นี่
อ๋อ ทั้งต้นมักมี่ทั้งอีหยังพู้นน่ะ
เห็นไหม
ต้นมักมี่มันก็ใหญ่ใหญ่
เฮ้ยมันสุกแล้วนี่หว่า ถ้าสุกเลย
ตบเบิ่ง
เอาไปเด้อ บ่แล้วเอาไปบ่มเอาไปบ่ม2 มือก็สุกละ เอาไปเลยไม่มี
พู้นน่ะ
ว่าอยู่จะไปไผ่อีกไผ่อีก
ทั้งนอค่าทั้งอีหยังพู้น
ค่ะโยกิน
มีฮอตต้นนั่น ไอ้ต้นมักลำน้ำนมนะ
ใช่ใช่
<laughs> เขาเอิ้นต้นมักน้ำนมปะ
เออมาที่
โอ้ยหมาน้ำม ประเทศลาวก็มีแล้ว
ฮะ
หมากน้ำนมประเทศลาวก็มีแล้ว
แม่นอยู่บ่มัน คือกันอยู่บ่
บ่แม่นเจ๊แก้วตาให้อันลูกสาวเพิ่นเอามาแต่พุ่นบ่มาปลูกนี่
ไม่มันไปแบบนี้มันสีด้วยกันบ่เนาะน้องTLเนาะ
มันมีซุกเขียวกับซุกแร่เนาะ พุ่นน่ะบรรยากาศ
ปิดร้านพี่น้องเอ้ยเงียบคัก มีผู้เดียวเงียบคักเงียบคัก
ช่วงโควิดเนาะ
แล้วก็ลูกสาวหลานสาวมาเล่นน้ำกันอยู่ตรงกันที่ท่ากับบ่เงียบปานใดดอก
อันนี้ผู้สาวอันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ลูก
<laughs>
นี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอออุปกรณ์ทางการทำงานพี่น้องเอ้ยคืออะไรนะ
คุณ ความสุขนี่ล่ะพี่น้อง
อุปกรณ์
อุปกรณ์
การทำงาน
ตัดหญ้าเพิ่นก็ตัดเอาเอง
เฮ็ดเอาเองค่ะเฮ็ดเอาเอง
มื้อนั้นน่ะเฮ็ดได้ย่างตัดหญ้าอ้อมสวน
ทำเอาเองค่ะ
อันนี้ต้นหมากน้ำนมคืออยู่บ้านน้องปิ่นเนาะที่คลิปเบ้านิพนธ์ถ่ายลง ที่ไปกินอยู่หน้าเฮือนน้องปิ่นนะ
2 ปี 3 ปีพุ่นละ
จนนั้นก็ออกหมากแล้ว
ยกกินอ่ะ
มันยังบ่ออกหมากลูกคิดฮอดประเทศลาวบ่
โอ้ยเป็น
บรรยากาศสุดยอดเลย
บุกความหลังบ้านเลยค่ะมื้อนี้น้องปิดมานี่รอบบ้านคิดเลย
อันนี้ ทัวร์เลาะบ้านเลยพุ่นนะมีแล้วค่ะเพิ่นก็ได้
นี่ไงอันนี้นี่เห็นไหมนี่
บ่อึดกินโอ้เครือหมาน้อยนี่พี่น้อง
เนี่ย ที่เนี่ยมีมอดค่ะนี่
เดี๋ยวเราไปเฮ็ดกินอยู่โคกหนองนา
เพื่อมาน้อยแล้วมัน
จากเครือหมาน้อยนี่
นี่ไง
ใบมันนี่
อันปลูกไว้ซื่อๆค่ะอันบ่เฮ็ดกินจักเทื่อดอกก็สิส่งขี้คร้านแน่หั่นล่ะ
บ่
มันเฮ็ดกินยาก
เดี๋ยวพาไอ้นกมาเฮ็ดกินจ้ะ
แม่น ไอ้นกขยันไปเฮ็ดกับแก้วตาย่องคือเก่า
<laughs> ไปเฮ็ดให้แก้วตายองคือเก่า มีฮอดเครือหมาน้อย จากต้นกล้วยจากหยังเพิ่นบ่ได้อึดอยู่อึดกินเนาะ เพิ่นเป็นคนดุ
เอา
เพิ่นบ่อยู่บ่เซา
ปีบ่หลายค่ะแต่ว่าให้มีเบิดทุกอย่าง
แม่อันนี้ต้นหยัง แม่จ๋าอันนี้ต้นหยัง
ปีบ่หลายแต่ให้มีเบิดทุกอย่างมาข้ามมาทางนี้ลูกมัน
อันนี้ต้นมักต้องลูกไปมาทางนี้
ต้องมันไม่มีลูกแล้ว
ต้นมักต้อง คุณบรรยากาศ
ลิ้นจี่ก็ยังไม่เป็นมา
พี่น้องได้ยินบ่ พี่น้องได้ยินเสียงเอียงบ่
ลืมบอกเพิ่น
เสียงเขียด
ว่าค่ะสวยเด้ค่ะทบเป็นทงหน้าเพราะว่า เป็นร้านอาหารอะไรอยู่ในบ้านบ่ได้ค่ะก็เลยเฮ็ดอยู่ห้องหน้าก็จะมีแต่ปลาเขาล้อมรอบเบิด
แม่น เลาะๆสิเนาะ มันก็บ่ถือว่าอยู่ในบ้านบ่ถือว่าอยู่นอกเนาะ
คืออยู่ไกลหมู่เติบอยู่
<laughs>
เป็นทงหน้ารอบเบิดเลยค่ะเป็นร้านเป็นทงหน้ารอบเบิดเลย
ที่น่าจะบ่หลายเนาะแต่ว่าแนวกินนี่พุ่น
ก็คือให้มีเบิดทุกอย่างค่ะ
สุดยอดเลยพุ่นต้นนั่นอันนี้ก็งามงามนี่ แต่ก่อดีดี
นี่ไงผลงานที่ไป วันนี้แอบไปไม่ชวนน้องปิ่น
ป้าพี่น้อง
มือนี้ลักไปว่าส้นน้องปิ่นมือนี้
บ่แม่นหม้อน้อยๆเด้นี่
อันไปหาผู้เดียวผู้เศร้าเดี๋ยวเปล่าพ้นโต
ไปผู้เดียว
มือนี้ว่าส้นน้องปิ่น้
โอ
อ้าว ทางหนูมากค่ะมือนี้บอมไปหาน้องใหม่แต่ว่าบ่กินน้องใหม่นะค่ะเด้อ
คุณ บอกกินหนูป้าหนูปิ้งแล้วคือสิแซ่บ
กินหนูค่ะมือนี้ สั่งมาจากพ่อเลี้ยงซ่านเพิ่นเป็นคนเลี้ยง ไปซื้อซอยเพิ่น
พุต้นมะแข้ง
กินแตะน้องใหม่แล้วก็บ่อยากเนาะ
<laughs> มันสิเป็นหน่อเด้
สิมาออมจะมาแกล้งอยู่ละ
ออมใส่มะแข้งนี่ละเพิ่นนะมะแข้งเพิ่นกะ ดกดกเพิ่น
ตายแล้วลูกดู ตัวอะไร
มะแข้งกะดกขนาดเลยมะเผ็ด อีปิ่งอยู่ใส่ละลูก
เห็นตัวเองเป็น
บ่มีดอกผมนักเพชรเพิ่นกะ
มันนี่มัน อยู่ข้างซ่านคือเก่านี่ละอันนี้ก็อยู่ข้างซ่านค่ะ
ดกคัก บ่ต้องไปกินไก่เพิ่นครัวอยู่นี่ ครัวอยู่ทางนี้
บัวอยู่นี่พริกอยู่นี่มะเขืออยู่นั่นดอกแค่อยู่นั่นพี่น้อง
โอ้โห นี่ละความสุขพี่น้อง
เนี่ยอยู่ปลายซ่านเหมือนค่ะว่า
เพิ่นต้นมะพร้าวเพิ่นกะ มาแม่นพวกแกงมา ต้นมะพร้าวเอาอ้อมรอบเลยมื้อนี้เนาะ
รอบเท่านี้แล้วค่ะกับมีเท่านี้ละที่บ้านกับมีเท่านี้ละ
อ้อมรอบเลย
ให้ปลูกไว้ให้มีเบิดตัวอย่างตัวนี้
ลมลื่นดีขนาดเลย แนมไปทางไหนกันเนาะทางนี้ก็เป็นไร่นา
ดีนะบรรยากาศดีมาแรงซ้ำ
เป็นไร่นาบรรยากาศดีนี่
นี่ไงลูกปิน นี่ไงกำลังออก
เห็ดปวกพี่น้อง
นี่ไงนี่ไงเหมือนว่าเบิง
นี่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 
มันออกอีกแล้วกำลังออก
คุณน่ะ
เนี่ยเอาอยู่แถวนี้ละเด็กเครื่องคู่
อ๋อ
กำลังออกลูก
ลูกจะน่าเหยียบได้
กำลังโตมืออื่นมือพอดี
อุ้ยดอกอันนี้ไหม สีเหยียบเลดปวกเลยนี่ นี่
พอได้กินมาก็เรียกได้กินแต่ดอกมันบ่เป็น
เอาไปต้ม
ฮะ
ตำเจียวนี่
ไปทำไม
แซ่บเธอเด้นี่
ก็เก็บกินเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าหันกินด้วยได้กับบ่อยากแล้วเนาะ คุณอีกต้นนึง
นี่ อันดอกมะลินไหมเนาะ
ไม่คือกัน
มะลินไหมมะลินฟ้า
โอ้แล้วก็บ่เป็นหมากพี่น้องมันขึ้นสูงมันแล้วบ่เป็นหมาก
เอาไปให้ไข่แก้ว
เอ้าเก็บไหมลูก เฮ็ดใส่เจียว ไป
แม่ไปเลย
นี่แหละเนาะ
แม่ไปเลย
เอาอ้อมมาเบิดแล้วสุดแล้วนี่
นี่ละค่ะนี่แก้วตาคาราโอเกะร้านอาหารแก้วตาค่ะ
ร้านแก้วตาคาราโอเกะนี่เด้อนี่
ปิดเป็นตะลี่ตนพี่น้องปิดมิดซีรี ปิดกับปิดคัก2 ปีแล้วค่ะจะปิดว่านี่
ไอ้ ลูกสาวเพิ่นกับเมือบ้านเบิดแล้ว
เมื่อเบิดตั้งแต่โควิดรอบแรกคุณค่ะ เดี๋ยวว่าก่อน
ต้องทาเนาะทาด่านเปิด
ปิด
ทาโควิดเซาพุ่นละ
คุณละ
จักสิเซาง่ายบ่
บ่เศร้ากับบ่เปิดมันละอยู่นี่ละหาหน่อไม้อยู่นี่แล้วก็น้องปิน
แม่นบ่อึดกินดอกเฮา
หาหน่อไม้หาเห็ดเจ้าหน่อยกะเห็ดสิออกอีกแล้วเดี๋ยวสิ
<laughs> เฮ็ดหยังเหรอ ฮะ เจ๊แก้วตาเพิ่นสิเอามักมีฝาก
ค่ะมานี่บัดนี้ นี่อยู่2 หน่วยค่ะเบิดต้น
มีอยู่สองหน่วยเอาหน่วยเดียวเด้อ
เอาไว้ใช้อีกหน่วยหนึ่ง บ่มี2 หน่วยมันเป็นหลายแต่มันจะหมดคือมันเหลืออยู่แค่นี้
เอาหน่วยเดียว
หน่วยใหญ่
ตก
อยากคน
ว้าย เอาหน่อยเดียวนั่นละ
หนักเด้ จะมาเอาอีกเนาะ
ค่ะ
แล้วค่อยมาเอาอีกลูกที่สองมันหนัก นี่ค่ะ
นี่ของฝากเด้อนี่ของฝากจากเจ๊แก้วตา
ยังเหลืออยู่
ยังเหลืออยู่
นี่
ทางปลายเพิ่นก็ยังอยู่เด้อ
มันเอาไม่ได้ขุนต้นขุนกันยังเดี๋ยวค่อยเอามาเอาเรื่อยๆ
เพิ่นก็ยังเหมือน
เป็นคนปลูกซื่อๆพี่น้องเอ้ยอัน
มา <laughs>
บักมี่เป็นร้อยหน่วยพุ่นละสามต้นสี่ต้นกินหน่วยเดียว
เฮ้ยแม่
บ่มี
นอกนั้นแกงแล้วก็เอาไปวัด
แม่น
มันเด็ดได้เพราะว่ามันเตี้ย
ปลูกว่ามันปลูกกันแล้วว่ามันกินนะ
เราก็ได้ของฝากแล้วหลังจากที่พามา ชมบ้านเจ๊แก้วตาเนาะ
เนื้อบักใหญ่ค่ะ
นี่ ได้มักมี่พร้อมฝากมักมี่พร้อม เดี๋ยว สิมี เจ๊แก้วตาเป็นคุณแม่เล่น MV เพลง ของอาจารย์ภูศิวิไลเนาะ
ค่ะค่ะ
พี่น้อง
สบซ้อมไปก่อนฝากในเด้อค่ะเด้อ
<laughs> พี่น้องก็เข้าไปติดตามได้ที่ช่องภูศิวิไลเนาะเข้าไปฟังเพลงก่อน MV ที่ตามไปทีหลังเนาะ เอาไว้
ผมมีหมู่ค่ะพี่น้องอยู่ผู้เดียวเพิ่นก็เลยออกมาหา ค่ะกะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะพี่น้องอยู่ดีสบายขึ้นฮอดกันคือเก่าแล้วค่ะทุกผู้ทุกคนเด้อ
เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สบายดี
บาย